สวัสดีค่ะชาวปีชวดนะคะ เดี๋ยวมาฟังดวงของคุณนะ ตั้งแต่ช่วงวันเดือนธันวาเนาะปี 63 จนถึงช่วงมิถุนาปี 64 นะคะ ว่าการเงินการงานการเงินความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง มีจุดไหนที่ด้อยควรต้องระวังนะจ๊ะเนาะนะคะ ปีนี้นะพี่อาจจะบอกเลยว่านะเรื่องงานเนาะขึ้นไพ่ Magician ถือว่างานดีเป็นจังหวะเรื่องของโอกาสและงานดีๆ งานเสริมงานเพิ่มนะจ๊ะอยู่ที่คำพูดคำจาด้วยนะ ดีไม่ดีอยู่ที่คำพูดเจ้าชะตา แต่ตำแหน่งเงินเสียเนาะตำแหน่งเงินได้ไพ่ The Moon หมายถึงว่าปีนี้จะใช้จะจ่ายอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดใคร่ครวญให้ดี มีโอกาสถูกเอาเปรียบถูกหลอกนะ เรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่ลงทุนแล้วอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหรืออาจจะเจ๊งมีปัญหาก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นต้องใคร่ครวญให้ดีนะเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโชคก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะแต่ว่าในดวงเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูไพ่รายละเอียดยิบย่อยนะถ้าดูภาพรวมเนี่ยไม่เด่นเรื่องโชคแต่มีโอกาสพอลุ้นได้บ้างแหละเนาะนะคะความรักขึ้นไพ่ The World หมายถึงความรักเนี่ยเป็นจังหวะและโอกาสดีๆใหม่ๆสำหรับคนโสดนะจ๊ะคนโสดมีโอกาสพบรัก มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจนะมีโอกาสเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะหรือว่าคนที่มีแฟนแล้วอันนี้ต้องเลือกต้องดูให้ดีนะจังหวะดีเรื่องรักก็จริง มีโอกาสที่จะมีคนเลี้ยงดูปูเสืออุปถัมภ์นะใครแต่งงานแล้วนะคะใครที่มีปัญหาครอบครัวมาตลอดและพยายามที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาในดวงเวลาที่ขึ้นไพ่ The World เนี่ยหมายถึงว่าชีวิตความเป็นอยู่จะสุขสบายและดีขึ้นมากกว่าเดิมเนาะนะคะเว้นแต่ว่าหลายๆคนนะที่มีปัญหากันเรื้อรังเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเลิกลาห่างเหินนะตัดสินใจเลิกต่างคนต่างไปมีชีวิตใหม่ที่ดีดีทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครรู้สึกก็กลัวในเรื่องของความรักเนี่ยมันหมายถึงว่าชีวิตใหม่ที่รออยู่แล้วล่ะถ้าทุกข์มานานก็ตัดสินใจดูซะในช่วงปี 64 นี้นะคะนะอ่ะมาดูเรื่องไหนต่อล่ะนะคะมีโอกาสมีลูกมีท้องมีบ้านใหม่รถใหม่เป็นจังหวะที่ดีโอกาสดีๆเข้ามานะแต่ต้องระวังเรื่องเงินอ่ะมาดูจังหวะเดือนนะพี่อาจจะบอกว่าในไพ่เซต12 ใบเนาะ Celtic Cross เนี่ยเจ้าชะตาได้ไพ่ Star หมายถึงว่าความมีชื่อเสียงเนาะใครที่ทำงานนะ ขายอาชีพของตัวเองขายชื่อเสียงของตัวเองทำงานค้าขายออนไลน์นักร้องนักแสดงหมายถึงดาวค้างฟ้าความมีชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นนะบางคนเป็นที่รู้จักในอบต.ในจังหวัดอำเภอที่เราอยู่เนี่ยถือว่าดีนะคะเนาะแต่ว่านะในช่วงนี้เนี่ยนะคะปีนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาเจ้าชะตาดีก็จริงแต่ว่าสภาพแวดล้อมไม่โอเคหมายถึงว่าอาจจะเจอคนที่ทำให้เราหงุดหงิดคำพูดคำจาของเราอาจจะเสียเนาะนะต้องระวังเรื่องของความหึงหวงนะไพ่แบบนี้ความหึงหวงสำหรับคนที่มีคู่เนาะระวังคนมีคู่อยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราด้วยนะคะใครมีคู่อยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้อย่านอกอกนอกใจแฟนนะส่วนใครที่ทำงานนะไพ่แบบนี้ไพ่ Death กับไพ่ Devil เนี่ยหมายถึงว่าต้องระวังเนาะจะถูกเอาเปรียบนะหรืออาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนที่เราดีลงานพูดคุยเจรจาเพราะฉะนั้นจะพูดจะคุยจะลงทุนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ต้องชัดเจนต้องละเอียดรอบคอบนะในปี 64 นะคะมีโอกาสที่จะถูกหลอกได้ง่ายๆด้วยเวลาขึ้นไพ่ Devil เนี่ยหลงเชื่อคนง่ายๆเอาเงินไปลงทุนไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรอบคอบนะคะหลายๆคนมีแนวโน้มเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายงานนะตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมนี้จนถึงช่วงเดือนกุมภาใกล้ๆนั่นแหละหลายๆคนจะได้ข่าวคนเจ็บคนจากคนป่วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะช่วงตำแหน่งบ้านขึ้นไพ่ ขึ้นไพ่ Chariot นะเพราะฉะนั้นปีนี้นะหลายๆคนจะอยู่ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน หรือถ้าใครอยู่ติดบ้านเนี่ยหมายถึงว่าเนาะคนที่บ้านจะพูดกันแรงๆหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของที่จอดรถกับคนใกล้เคียงนะคะเดินทางบ่อย แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยช่วงปีนี้ต้องระวังเรื่องปลวกเรื่อง สัตว์มีพิษทั้งหลายอาจจะเข้าบ้านเนาะเพราะฉะนั้นลองดูซิประกันปลวกนู่นนี่นั่นนะต้องดูให้ดีมีเกณฑ์เรื่องของการต่อเติมบ้านด้วยนะจ๊ะโดยรวมถือว่าไม่มีอะไรน่าเกลียดนะคะมาจูจังหวะเดือนเนาะช่วงเดือนที่ผ่านมาน่ะพฤศจิกาธันวาเนี่ยโดยรวมถือว่าดี ถ้ามีปัญหาอยู่จะมีคนช่วยเหลือแก้ไขหลายๆคนเปลี่ยนงานใหม่ได้ข่าวดีนะตั้งแต่ช่วงวันที่19ธันวาที่ผ่านมานะคะนะข่าวดีเป็นจังหวะที่ดีเรื่องของงานการปรับเปลี่ยนโยกย้ายใหม่ๆการเดินทางด้วยเนาะนะคะนะแต่พอเดือนมกราแล้วไม่ค่อยจะสู้ดีนะขึ้นไพ่ Devil เนี่ยบางคนเนี่ยมีโอกาสได้งานนะเวลาไปสมัครงานได้งาน ถ้ามีคนช่วยเหลือมีพวกอะไรสีเทาๆมาเกี่ยวข้องเนี่ยมีเส้นมีสายเนี่ย work และดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเดือนมกราถ้าใครโสดสนิทมีโอกาสพบรักนะถ้าใครมีคู่อยู่แล้วต้องระวังมีกิ๊กมีกั๊กหรือว่ามีปัญหาพบคนอื่นการลงทุนอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆแต่เป็นจังหวะที่ดีเรื่องของการค้าการขายนะแต่อย่าโลภมากเกินไปการเสี่ยงก็มีโอกาสลุ้นนะในช่วงเดือนมกราเนาะช่วงเดือนกุมภานะคะกุมภาเนี่ยขึ้นไพ่ Death เนาะหลายๆคนเนี่ยกำลังคิดถึงการเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายเปลี่ยนที่อยู่นะคะหรืออาจจะได้ข่าวคนชุดดำสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะคะเนาะในช่วงเดือนธันวาเนี่ยมีเกณฑ์เปลี่ยนย้ายถ้าเราไม่ย้ายหัวหน้าเราย้ายเนาะถ้าเราไม่เป็นอะไรได้ข่าวคนเจ็บคนป่วยหรืออาจจะต้องไปวัดก็ได้นะคะเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงตั้งแต่ช่วงมกรากุมภาเนาะถ้ามกราลงทุนอะไรหนักๆไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเจ๊งก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะไพ่เดทมาเนี่ยนะคะหมายถึงว่าแต่หลายๆคนก็เป็นจังหวะที่จะเริ่มงานเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆต้องรอบคอบสักหน่อยนะคะช่วงเดือน เมษาเนาะมีนาเมษามีนาเมษาดีนะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางการงานเป็นไปได้สวยขยับคืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะใครที่หวังเงินก้อนอยู่มีโอกาสลุ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยถ้าโลภมากเนี่ยบางทีมีคนเอาปลาเล็กมาตกปลาใหญ่ก็ต้องระวังเราจะพลาดด้วยเหมือนกันเนาะจังหวะที่ดีช่วงพฤษภามิถุนายนนะคะพฤษภาเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนเงินหรือว่าคิดเรื่องของเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินก้อนกำลังคิดจะเอาเงินไปลงทุนอะไรก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะนะคะเพราะฉะนั้นต้องใคร่ครวญให้ดีนะคะเดือนมิถุนามีเกณฑ์เรื่องของการงานเลี้ยงงานสังสรรค์พบเจอผู้คน happy มีความสุขจ้ะนะคะส่วนเวลาไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่สูตรนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักซ้อนมีเรื่องของเรา3คนบางทีชีวิตรักก็จะป่วนหัวเพราะเรื่องของชาวบ้านเนาะคนโสดมีโอกาสพบรักนะเพราะฉะนั้นเลือกดูให้ดีๆในช่วงนี้นะคะนะตำแหน่งแฟนของเจ้าชะตาเนี่ยดีนะบางทีเนี่ยเราสามารถลุ้นโชคจากเขาได้ด้วยก็ได้เหมือนกันเนาะช่วงนี้แฟนจะชอบเป็นนักชิมนะนักชิมนักช็อปนะชอบเป็นป๋าชอบพาไปดินเนอร์ไปเที่ยวนะอารมณ์ดีนะเป็นจังหวะที่เขาจะได้งานใหม่ๆมีอาชีพใหม่ๆเสริมเพิ่มด้วยเหมือนกันเนาะน้ำหนักจะขึ้นนะกินอะไรก็อร่อยแถมอาจจะชวนเราเนี่ยไปเที่ยวไปกินได้ด้วยเหมือนกันเนาะหนุ่มๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีสาวๆน่ารักพ่อไม้แม่ไม้นะเข้ามานะสาวๆก็มีโอกาสที่จะมีป๋าใจดีมาชวนไปกินข้าวมาชวนไปเดทนะโดยรวมถือว่าดีนะจ๊ะรักใหม่ๆหวานชื่นนะตัวเองแต่ไม่รู้จะดีในช่วงแรกหรือเปล่าเนาะสีนำโชคในช่วงปีนี้นะพี่หวานแนะนำนะจ๊ะว่าให้ใส่สีเหลืองและสีฟ้าเนาะเป็นสีฟ้าเป็นสีดาวค้างฟ้าสีเหลืองเป็นแสงของพระอาทิตย์หมายถึงงานใหม่ ความก้าวหน้าทางเรื่องของการงานนะซึ่งคุณมีโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นลองใส่สีตามพี่หวานบอกนะคะนะการเสริมดวงในช่วงปีนี้นะถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะพระราหูนะคะพระราหูโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ ชื่อเสียงนะนักร้องนักแสดงนักเต้นหรือใครที่ทำงานต้องอาศัยชื่อของตัวเองหรือต้องการความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเนี่ยแนะนำให้ไหว้พระราหูนะจ๊ะเนาะถ้ามีโอกาสทำบุญนะช่วยคนยากไร้นะฝันไม่ดีฝันเห็นวิญญาณฝันแปลกๆฝันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแผ่บุญให้เขาและทำบุญโรงศพโรงเตาเผาศพสำหรับศพไร้ญาติผ้าห่อศพอะไรอย่างเงี้ยได้ดีหมดเลยนะจ๊ะนะขับรถขับราต้องระวังด้วยดวงจะไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหาช่วงมกราคมกุมภานะคะนอกนั้นถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแต่ก็ต้องระวังนะคะครบแล้วเนาะส่วนสื่อเลขนำโชคในช่วงปีนี้นะมีโชคเจ้าชะตามีโชคแต่ตามแหน่งเงินเสียเพราะฉะนั้นก็อย่าเล่นเยอะนะคะมีโอกาสมีโชคจากแม่ไม้พ่อไม้นะทะเบียนรถนะคะปีนี้หลายๆคนเนี่ยมีแผนเรื่องของการที่จะไปไหว้พญานาคด้วยเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเอาพญานาคเข้าบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ชอบแต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีค่ะ